เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code ใน LINE ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง Man U Update ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง Man U Update ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ 3 เมษายน วันนี้ครับมาเริ่มต้นกับเรื่องราวของคอบบี้เมนูแดนกลางลูกหม้อของทีมกันก่อนในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัว ที่แววมาว่าเหมือนจะตกลงกันได้แล้วครับโดยตามรายงานของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการเพื่อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับคอบบี้เมนูโดยที่สัญญาของเขานะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสโมสรณเวลานี้ และกำลังผลักดันให้ข้อตกลงนี้บรรลุสำเร็จในเร็ววันนี้ด้วยครับ ซึ่งตัวเลขที่ระบุนั้นคาดว่าจะเป็น 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และก็มีรายงานอีกว่าทางคอบบี้เมนูนะก็จะตอบรับกับข้อตกลงนี้จากทางแมนยูไนเต็ดเช่นกันด้วยครับ ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยที่มีการอ้างกันไปก่อนหน้าว่าอาจจะสูงถึง 180,000 หรือว่าราว 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นค่าเหนื่อยที่นักเตะคาดหวังว่าจะได้รับในสัญญาฉบับใหม่นั้นไม่เป็นความจริงครับ โดยที่ในตอนนี้สำหรับสัญญาของคอบบี้เมนูยังเหลือกับสโมสรอีกประมาณ 2 ปีด้วยกัน และก็คาดว่ากับข้อตกลงใหม่นั้นจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนไม่เกินจบซีซั่นนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องของอีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งอเลฮันโดร กานาโชนะครับที่ก็ยังคงมีข่าวลือการย้ายทีมตลาดซัมเมอร์นี้อย่างต่อเนื่องโดยตามรายงานล่าสุดของทางปีเตอร์ฮอลสายข่าวอิสระที่ทำงานให้กับ Sky Sports และก็รอยเตอร์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่านาโปลีทีมดังแห่งเวทีเกาโชเซเรียอายังคงเป็นทีมที่ให้ความสนใจนักเตะอย่างหนัก และพวกเขายังคงเฝ้าติดตามนักเตะรายนี้อย่างต่อเนื่อง และก็ยังคงต้องการดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยครับ หลังจากพวกเขานะเคยพยายามแล้วตอนตลาดมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับตอนนี้แอตเลติโกมาดริดและก็เชลซีเป็นอีก 2 ทีมที่แสดงความสนใจนักเตะเข้ามาเช่นกันโดยกำลังเฝ้าดูสถานการณ์ของนักเตะซึ่งทางแอตเลติโกมาดริดก็เคยเป็นอดีตสโมสรก่อนที่กานาโชจะย้ายข้ามฝั่งมาเล่นที่แมนยูไนเต็ดตอนอายุ 16 ปี ส่วนทางด้านเชลซีพวกเขาเนี่ยเคยให้ความสนใจนักเตะตั้งแต่อยู่ที่แอตเลติโกมาดริดแล้วครับ แต่ก็โดนแมนยูไนเต็ดปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมเสียก่อน อย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ของนักเตะในทัพปีศาจแดงตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยก็หวังว่าจะคว้านักเตะเข้าร่วมทีมเช่นกัน หลังก็เคยยับยับมาแล้วนะครับในช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมาด้วยสำหรับเรื่องค่าตัวของอเลฮันโดร กานาโชครับก็คาดว่าจะอยู่ในหลักประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ ไปกันที่อัปเดตจากทางเอเครมโคนูสายข่าวด้านตลาดซื้อขายคนดังนะครับโดยจากรายงานนี้ครับทางเอเครมโคนูได้ออกมาเน้นย้ำอีกครั้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจอย่างมากต่ออัซซาเน่เดียโอปีกดาวรุ่งของทางโคโมที่กำลังทำผลงานในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของเวทีเกาโชเซเรียอาได้อย่างน่าสนใจโดยเจ้าตัวครับลงสนามไป 12 เกมยิงได้ 5 ประตูทั้งนี้สำหรับอาร์เซเนดิโอครับในช่วงครึ่งซีซั่นแรกนั้นเจ้าหนุ่มรายนี้เล่นอยู่กับเรอัลเบติสในสเปนก่อนจะย้ายมาด้วยราคา 12 ล้านยูโร ซึ่งเอเคลมโคนูก็ได้เน้นย้ำถึงจุดเด่นของนักเตะรายนี้นะครับว่าเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกไม่ว่าจะเป็นริมเส้นทั้งสองฝั่งและก็ศูนย์หน้าตัวเป้าที่สำคัญครับถึงแม้ว่าเขาจะอายุแค่ 19 ปีแต่ก็ถือว่าก้าวติดทีมชาติชุดใหญ่ของเซเนกัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัส แรดฟอร์ดกองหน้าของทีมครับที่ตอนนี้กำลังเล่นแบบยืมตัวที่แอสตันวิลล่าซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าตัวนะก็เพิ่งจะยิงประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกในนามทีมสิงห์พยองได้สำเร็จต่อชัยชนะที่บุกไปกดไบรตัน 3-0 ทำให้ยอดรวมของแรดฟอร์ดตอนนี้ครับก็ทำไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ตั้งแต่ย้ายไปเล่นยังถิ่นวิลล่าพาร์คซึ่งกับฟอร์มแบบนี้ครับทางเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตแดนกลางทีมชาติฝรั่งเศสก็มองว่าซัมเมอร์นี้แรดฟอร์ดน่าจะหาทีมใหม่ได้ไม่ยากและให้ลืมการย้ายกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่นหน้าไปซะตอนนี้แค่พยายามโชว์ผลงานให้เต็มที่ครับและจากนั้นค่อยไปโฟกัสอนาคตการย้ายทีมอีกที ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเอ็มมานูเอล เปอร์ตีได้ให้ความเห็นว่า เขาได้กลับสู่ทีมชาติอังกฤษหลังย้ายทีมเมื่อเดือนมกราคมมันดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในอาชีพของเขาหลังอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนเรื่องที่ว่าเขาสมควรกลับไปที่แมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ไหมนั้นผมไม่คิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะแรดฟอร์ดจำเป็นต้องพุ่งสมาธิไปกับการเพิ่มความฟิตและก็เกมของเขามากกว่ามันเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งระหว่างช่วงนี้จนถึงช่วงซัมเมอร์เขาไม่สามารถคิดว่าจะเล่นที่ไหนได้ในซีซั่นหน้าเขาสมควรคิดแค่ว่าเขาจะคว้าโอกาสให้กับตัวเองด้วยการเล่นให้กับผู้จัดการทีมระดับท็อปและก็เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเขาจำเป็นต้องคว้าโอกาสเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาเพื่อแสดงให้โลกเห็นอีกครั้งว่าเขาน่ะเป็นนักเตะชั้นยอดแค่ไหนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาไม่มีตัวตนถึง 2 ปีสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาคือการกลับไปสู่ระดับท็อปอีกครั้งและหลังจากนั้นบางทีเขาสามารถคิดเรื่องอื่นได้ ทั้งนี้สำหรับมาคัส แรดฟอร์ดนะครับถูกอ้างอิงว่ามีราคาย้ายทีมแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ประมาณ 40 ล้านปอนด์กับการย้ายออกจากสโมสรที่เขาเล่นมาตั้งแต่เด็กอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถึงอย่างนั้นครับบางรายงานก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่เคยตั้งราคาประมาณ 40 ล้านปอนด์เลยและจะเรียกร้องค่าตัวของแรดฟอร์ดมากกว่าตัวเลขดังกล่าวด้วยครับตามคุณภาพและก็ฝีเท้าของนักเตะซึ่งก็คาดว่าน่าจะมากกว่า 50 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำ มาต่อกันที่ความเห็นของมาร์ตินโอนิลอดีตนักเตะและกุนซือชื่อดังครับซึ่งล่าสุดนะเจ้าตัวได้เข้ามาเป็นหนึ่งใน commentator เกมที่แมนยูไนเต็ดบุกแพ้ฟอเรสต์ 1-0 ก็ได้ออกมาตำหนิผลงานของแพทริกดอกูที่ตัวเองเล่นตำแหน่งวิงแบ็กแต่ทว่ากลับไม่กล้าจะเลี้ยงบอลเอาแต่จ่ายบอลยัดเข้ากลางแถมก็ยังเป็นการจ่ายบอลที่ไม่ตรงเพื่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยครับกับในช่วง 10 นาทีแรกในช่วงต้นเกมซึ่งมันผิดวิสัยทัศน์ของการเป็นนักเตะริมเส้นอย่างมากโดยกับเรื่องนี้ครับมาร์ตินโอนิลได้แสดงความเห็นว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งแพทริก ดอกูลงเล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายในเกมกับฟอเรสต์แต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมก็เล่นได้นะฮะเขาจะเล่นแบบนั้นน่ะเขายืนอยู่ริมเส้นฝั่งซ้าย เขามีบอลอยู่กับตัว และคุณก็บอกว่าเอาหน่อยสิ หน้าที่ของนายคือการเลี้ยงบอลเข้าใส่คู่แข่งลุยไปข้างหน้าเลย แต่เขากลับทำในสิ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจมากๆ เขาดันเลือกจ่ายบอลเข้ากลางถึง 3 ครั้งในช่วง 10 นาทีแรกของครึ่งหลัง แถมก็ยังเป็นการส่งบอลให้คู่แข่งอีกด้วย ทั้งที่ตัวเองนะสามารถเลี้ยงตะลุยไปยังสุดเส้นก็ได้ บางทีมันอาจจะเกิดจากการขาดความมั่นใจ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่มันก็มีหลายสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นทั่วสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันก็แปลกจริงๆ หลังจากนั้นครับมาร์ตินโอนิลก็ระบุต่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมชุดนี้ ยากมากครับที่จะโฟกัสไปที่การจบด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่าคุณภาพนักเตะในทีมไม่ดีพอ และอย่างดีสุดอาจจะเป็นแค่การได้ลุ้นพื้นที่ท็อป 4 เพียงเท่านั้นด้วยครับ ซึ่งกับเรื่องนี้มาร์ตินโอนิลได้แสดงความเห็นต่อว่า แมนยูไนเต็ดเองก็มีนักเตะชั้นดีหลายคนนะ และแน่นอนว่าบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเป็นนักเตะคุณภาพสูงหนึ่งในนั้น แต่พวกเขานะก็มีนักเตะส่วนใหญ่เลยที่ฝีเท้าดีไม่มากพอที่จะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์ลีก และเมื่อผมพูดถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็หมายถึงการที่พวกเขามีลุ้นแค่ท็อป 4 เท่านั้น ดูนักเตะที่มีเรื่องแชมป์นะยากมากเลยล่ะ มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกากุนซือของเชลซีครับ ที่ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของเจดอนซันโชว่าพวกเขาน่ะจะเซ็นสัญญาซื้อขาดดาวเตะรายนี้หรือไม่ครับ เพราะถึงแม้ตามปกติแล้วเชลซียังไงก็ต้องซื้อขาดตามออปชั่นยืมตัว เพราะว่าเป็นการบังคับซื้อทันที แต่กับตอนนี้ครับเชลซีที่เหลี่ยมเยอะจัดอาจจะยอมจ่ายให้แมนยูไนเต็ดประมาณ 5 ล้านปอนด์แลกกับการที่พวกเขาน่ะไม่ต้องซื้อขาดเจดอนซันโชด้วยเงินจำนวน 25 ล้านปอนด์ด้วยต่อเรื่องดังกล่าวครับทางเอนโซ มาเรสกาเองก็ยังไม่ขอคอมเมนต์กับเรื่องนี้ และขอไปว่ากันอีกทีตอนจบซีซั่นเลยจะดีกว่าโดยเอนโซ มาเรสกานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของเจดอนซันโชว่า ผมรักนักเตะทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะ ส่วนสถานการณ์ของเจดอนซันโชไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป ในเรื่องของสถิตินะจริงอยู่ที่เขาควรจะทำให้ดีกว่านี้ได้ แต่คุณไม่ต้องกังขาเลย เพราะไม่ใช่แค่กับเจดอนเท่านั้น แต่นักเตะอีกหลายคนของเราก็ยังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนั่นแหละ ตอนนี้เราให้ความสนใจทั้งหมดเพื่อที่จะจบซีซั่นให้ดีไว้ก่อน และก็ไม่คิดเกี่ยวกับซีซั่นหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เราค่อยมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่กับตอนนี้แล้วผมมีความสุขกับนักเตะที่ผมมีทุกคน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 3 เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ